นิทานลูกส้มขอเสนอเรื่อง หญิงงามกำพร้า กาลครั้งหนึ่ง มีสองผัวเมียที่ยากจนคู่หนึ่ง เป็นคนขยันหมั่นเพียร แต่ด้วยบุญวาสนาของทั้งสอง ทำกรรมเอาไว้นักต่อนัก จึงทำให้ทั้งคู่ต้องระหกระเหเล่ร่อนไปต่างแดน และปล่อยลูกทิ้งไว้เพียงลำพัง ที่กระท่อมปลายนาแห่งหนึ่ง โดยมีคนบ้านใกล้เรือนเคียง อยู่เพียงสองถึงสามหลังเท่านั้น ดำเอ้ย พี่ไปดูนางช้อยกับไอ้ชดที ลูกมันร้องเสียงดันลั่นใหญ่กระนั้น นายดำบ้านใกล้เรือนเคียงของนางช้อยและนายชด ก็ได้เดินดูตามคำสั่งของผู้เป็นเมีย นางช้อยเอ้ย ไอ้ชดเอ้ย ทำไมเองสองคนจึงปล่อยให้ลูกร้องเสียงดังลั่นกระนั้น เด็กมันไม่สบายหรืออย่างไร ไม่ว่านายดำจะส่งเสียงเรียกดังลั่นแค่ไหน ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับจากสองผัวเมีย เพราะบัดนี้ทั้งคู่ไม่อยู่แล้ว สองคนต้องตัดใจปล่อยลูกทิ้งไว้ที่กระท่อมหลังเก่า แล้วออกไปหางานทำที่ต่างแดน ที่อยู่ห่างไกลแสนไกล เราทำไม่ถูกนะพี่ เราทิ้งลูกไว้อย่างนั้น จะให้ทำยังไง เราไม่มีทางเลือกนี่ ทางนั้นไอ้ดำกับนางผินผัวเมียมันก็เป็นคนดี มันต้องช่วยเราเลี้ยงลูก และรับลูกเราเลี้ยงไว้เป็นแน่ มันคงไม่ปล่อยลูกเราทิ้งไว้หรอก ไม่ต้องห่วงนะ เชื่อข้าสิ เป็นจริงอย่างที่นายชดว่าไว้ นายดำอุ้มเจ้าหนูน้อย ออกมาจากกระท่อมหลังเก่า เดินมาหาเมียของตน ผินเอ้ย สองผัวเมียมันไม่รู้ไปทางไหนกัน หรือว่ามันมีธุระด่วน เราคงต้องช่วยดูแลลูกมันไว้ก่อนแล้ว เอ็งไปกล่อมไอ้หนูน้อยผู้นี้ นอนเถิดนะ เดี๋ยวข้าจะรีบไปผูกเปลให้ เออเออ สงสัยมันไม่สบาย แล้วรีบไปหาโรงหมอกันนะ เมื่อวานเห็นพวกมันบอกว่าปวดหัวกันอยู่เลย นายดำกับนางผินก็เลี้ยงลูกนางช้อยและนายชด จนบัดนี้อายุของเจ้าหนูน้อยผู้นั้นปาเข้าไปยี่สิบปีเต็มแล้ว แดงน้อยเอาอีกแล้วนะลูก ชอบไปนั่งเล่นอยู่ที่บ้านคนเดียว มากินข้าวกินปลามาลูกมา หญิงสาวกำพร้า เธอมีนามว่าแดงน้อย เป็นลูกของนางช้อยและนายชด ทุกวันเธอจะไปนั่งที่กระท่อมหลังเก่าบ้านของตนเอง เพื่อรอว่าสักวัน ผู้เป็นพ่อและแม่ของตนนั้นจะกลับมาหา แต่บัดนี้เวลาก็ล่วงเลยมาเป็นเวลายี่สิบปีเต็มๆแล้ว พี่ดำเอ๋ย ลูกนั่งรอแต่พ่อแม่ของมัน ฉันละอดเป็นห่วงลูกไม่ได้เลย แดงน้อยมันคงจะคิดถึงพ่อแม่แท้ๆของมันมากนะสินะ เอ็งช่วยไปพูดปลอบใจลูกมันที เวลาผ่านมาตั้งยี่สิบปีแล้ว เฮ้ย ข้าละเหนื่อยใจจริงเลย ข้าสงสารลูก ทำยังไงได้วะนางผิน ความผูกพันของแดงน้อยและความรักที่แดงน้อยมันมีให้กับพ่อแม่ เปลี่ยมล้นจนจุกอก ไม่ต่างอะไรจากเองกับข้าหรอก สงสารลูก ไม่ต่างอะไรกัน เอาเดี๋ยวข้าจะเดินไปหาลูกแล้วกันนะ พ่อดำจ้า พ่อดำมาหาแดงน้อย จะตามแดงน้อยไปกินข้าวใช่ไหมจ๊ะ แดงน้อยเอ้ย หากวาสนาของเองกับพ่อแม่ จะได้พบปะกันและกัน ในไม่ช้าก็เร็วสักวันหนึ่ง ก็ต้องจะได้พบเจอกันอยู่ดีแหละลูกเอ้ย ทำใจให้สบายเถิดนะ แล้วเข้าไปกินข้าวกินปลาเสียก่อน เดี๋ยวลูกจะไม่สบายเอา ลูกต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงไว้ เพื่อว่าวันใด พ่อแม่แท้ๆของลูกกลับมา นางช้อยกับไอ้ชด มันจะได้ไม่มาว่าพ่อแม่ได้ว่าเลี้ยงดูลูกไม่ได้ดี พ่อดำคิดว่าแม่ช้อยกับพ่อชดจะกลับมาอยู่ใช่ไหมจ๊ะ งั้นเรารีบไปกินข้าวกันเถอะจ้ะ แดงน้อยจะกินข้าวให้เยอะๆ แล้วจะทำให้สุขภาพตัวเองแข็งแรง เพื่อรอวันที่จะได้พบหน้าพ่อกับแม่นะจ๊ะ แดงน้อยมีแรงฮึกเหิมขึ้นมา รีบเดินเข้าบ้านไปหานางผิน ทั้งสามคนก็ได้กินข้าวปลาพร้อมหน้าพร้อมตา ต่อให้นางผินและนายดำนั้น ไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆของแดงน้อย แต่ทั้งคู่ก็รักและเอ็นดูพ่อเลี้ยงแดงน้อยมาตั้งแต่แบบเบาะ แต่นางผินกับนายดำก็ไม่เคยคิดที่จะปิดบังเรื่องพ่อแม่แท้ๆของแดงน้อยเลย ทั้งสองตั้งใจเลี้ยงแดงน้อยมาเป็นอย่างดี พร่ำสอนให้เธอเป็นคนดี ตัวนายดำเองนั้นก็เป็นคนเฉลียวฉลาด สอนให้ลูกสาวได้มีความรู้อะไรหลากหลายอย่างมากมาย จนมาวันหนึ่ง แดงน้อยได้ไปทำงานที่บ้านนายเศรษฐีผู้หนึ่ง เธอนั้นไปเป็นแม่บ้าน คอยทำความสะอาดบ้านเรือนของเศรษฐี ระหว่างที่ลูกชายของนายเศรษฐีเขากำลังจะอ่านหนังสือหนังหาเพื่อเตรียมตัวไปสอบเรียนนั้น เด็กน้อยก็เริ่มอ่านไม่เข้าใจ เมื่อแดงน้อยเห็นเช่นนั้น เธอจึงเดินเข้าไปหา เธอได้พร่ำสอนเจ้าหนูน้อย ลูกชายของนายเศรษฐี จนเด็กชายผู้นี้สอบผ่านจงได้ แดงน้อยมาหาข้าที คุณท่านมีอะไรหรือเปล่าคะ เอานี่น้ำใจ ข้าให้แก่เจ้า ที่เจ้าคอยพร่ำสอนลูกของข้าสอบจงได้ ข้าดีใจจริงๆ ลูกข้าเล่าให้ฟังอยู่เสมอ ว่าเจ้าคอยพร่ำสอนลูกของข้าทุกวัน จงทำให้ลูกข้านั้น อ่านหนังสือหนังหา ได้คล่องแคล่วและเก่งขึ้นมาก ขอบใจเจ้ามากนะแดงน้อย ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณท่าน แดงน้อย เป็นลูกจ้างของคุณท่านอยู่แล้ว ยินดีจะทำทุกอย่าง เพราะเจ้านายจ้างอีฉันมา เพื่อทำงานและให้ค่าแรง นายเศรษฐีอายุประมาณสามสิบกว่าๆเป็นชายที่อยู่ตัวคนเดียว เขาถูกภรรยาทิ้งขว้างห่างหายไปมีสามีใหม่ นายเศรษฐีผู้นี้มีนามว่านายเกื้อ นายเกื้อนั้นมีลูกชายหนึ่งคน เขาเลี้ยงลูกเพียงลำพัง มาตั้งแต่ลูกยังเล็ก ตั้งแต่มีแดงน้อยเข้ามาอยู่ เป็นคนรับใช้คอยทำความสะอาดบ้านเรือน และเป็นพี่เลี้ยงให้แก่ลูกชายของนายเกื้อนั้น ก็เหมือนมาเติมเต็มชีวิตของครอบครัวนายเกื้อ ทำให้เศรษฐีแอบหลงรักสาวใช้ มีหนำซ้ำบุตรชายของนายเศรษฐีนั้น ก็ยินดีปรีดาที่ผู้เป็นพ่อจะรักนางคนใช้ผู้นี้ ก็คือแดงน้อย ลูกว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอ ลูกไม่คิดถึงแม่ของเจ้าหรือไง แม่เขามีครอบครัวใหม่แล้วครับพ่อ พ่อควรจะมีแม่ใหม่ได้แล้วนะครับ ลูกไม่รังเกียจน้าแดงน้อยเลย น้าแดงน้อยเป็นคนดี แถมลูกชอบน้าแดงน้อยมากๆ ด้วยนะครับพ่อ ทั้งสองพ่อลูกถูกชะตากับแดงน้อยเป็นอย่างมาก จากเป็นแม่บ้านก็กลายมาเป็นแค่พี่เลี้ยงของลูกชายนายเกลือโดยปริยาย นายเกลือรับแม่บ้านคนใหม่ให้มาทำงานแทนแดงน้อย พ่อ พ่อว่าคุณเกลือชอบลูกแดงน้อยหรือเปล่า พ่อก็ว่าอย่างนั้นนะแม่ แดงน้อยลูกเราเป็นคนดี เหมาะสมแล้วที่จะได้คนดีๆอย่างคุณเกื้อ ต่อให้คุณเกื้อจะมีลูกติด แต่คุณเกื้อท่านเศรษฐีผู้นี้ ทั้งเป็นคนดีและร่ำรวย ใครๆก็รู้ว่าท่านเป็นคนดี ไม่ถือตัวกับคนยากคนจน แถมยังคอยช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายอีกด้วย จริงด้วย แม่ก็อยากให้ลูกสมหวัง พ่อแม่บุญธรรมก็คือนางผินกับนายดำ รักแดงน้อยไม่ต่างอะไรจากลูกแท้ๆของตน เพราะทั้งสองนั้นไม่มีลูก จึงอยากให้แดงน้อยได้พบเจอกับคนดีๆอย่างนายเกื้อ ไม่ใช่เพราะว่าเขาร่ำรวยเท่านั้น แต่นายเกื้อทั้งเป็นคนดีและมีจิตใจมีเมตตา แดงน้อยก็ไม่รู้ตัวเลยว่า นายเกลือหลงรักตนเองอยู่ เธอทำหน้าที่ของเธอได้เป็นอย่างดีที่สุด เพราะเธอไม่เคยคิดถึงความรัก และไม่เคยคิดถึงว่าวันหนึ่งตนเองนั้นจะอยากมีครอบครัว ตัวแดงน้อยเองคิดถึงอยู่เพียงอย่างเดียว และเรื่องเดียวเท่านั้น ก็คือตนนั้นต้องการอยากจะพบหน้า พ่อกับแม่แท้ๆของตนสักครั้ง เมื่อนางผินกับนายดำมั่นใจแล้วว่า นายเกื้อรักชอบคอแดงน้อย ทั้งสองจึงได้เล่าอุปนิสัยใจคอของแดงน้อยให้กับนายเกลือผู้เป็นเศรษฐีได้ฟัง รวมถึงเรื่องที่แดงน้อย อยากจะพบหน้าพ่อแม่แท้ๆของตนสักครั้ง เศรษฐีเกลือจึงได้สั่งคนให้ไปติดตามสืบสาวหาเรื่องราว ตามหาผู้เป็นพ่อแม่แท้ๆของแดงน้อย จนมาวันหนึ่งนั้น จู่ๆก็ได้มีรถตู้คันโต มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของนางผินและนายดำ นั่นก็คือรถตู้ที่บ้านของนายเกื้อเศรษฐี นางช้อย ไอ้ชด ใช่เองสองคนจริงๆด้วย นายเกลือไปตามหานางช้อยกับนายชด จนพบและใช้เวลานานอยู่กว่าจะเจอตัวพ่อแม่แท้ๆของแดงน้อย จนในเวลาต่อมา นางผินกับนายดำ เห็นแดงน้อยกลับมาจากทำงานอย่างเหนื่อยหนัก แดงน้อยมาหาแม่หน่อยสิลูก แม่มีคนจะแนะนำให้ลูกได้รู้จัก สวัสดีค่ะคุณน้าคุณลุง หนูชื่อแดงน้อยนะคะ นายดำจึงพูดกับแดงน้อยไปว่า แดงน้อยเอ้ย สองคนที่อยู่ตรงหน้าลูกนั้น ก็คือนางช้อยกับไอ้ชดไงลูก แดงน้อยนั่งตกตะลึงตาค้างทำอะไรไม่ถูก เธอจ้องมองพ่อแม่อย่างตาไม่กระพริบพร้อมทั้งมีน้ำตาไหลพราก วันที่เธอรอคอยนั้นไม่คิดว่าวันนี้จะมีจริงๆแดงน้อย พ่อกับแม่ขอโทษนะลูกวันนั้นพ่อกับแม่ลำบากยากจนจนไม่มีเงินจะซื้อข้าวปลาอาหารและซื้อของให้ลูกได้อยู่ได้กินพ่อกับแม่ จึงออกไปหางานทำและกลัวว่าลูกต้องอดตายนะลูก พ่อกับแม่ขอโทษนะลูกนะ ถ้าหากพ่อแม่ไม่ทำอย่างนี้ เราคงจะต้องตายแน่ๆแดงน้อยไม่สนคำอธิบายใดๆจากพ่อแม่เธอ เธอนั้นเป็นคนดี รีบนั่งลงที่พื้นพร้อมกับยกมือทั้งสองข้างมาประกบกัน พนมมือแล้วก้มลงกราบเท้าผู้เป็นพ่อแม่แท้ๆสิ่งที่แดงน้อยรอคอยในที่สุดก็มีวันนี้แดงน้อยกราบขอบพระคุณพ่อกับแม่ที่มอบชีวิตให้แดงน้อยนะคะ แดงน้อยรักพ่อกับแม่ และแดงน้อยก็ดีใจที่สุดที่ได้เจอพ่อกับแม่สักครั้ง พ่อเธอพูดจบกับพ่อแม่แท้ๆแล้ว เธอจึงหันไปมองนางผินกับนายดำ แม่ผินพ่อดำจ๊ะ พ่อกับแม่ ถึงจะไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆของแดงน้อย แต่แดงน้อยรักพ่อกับแม่ไม่ต่างจากพ่อแม่แท้ๆเลยนะจ๊ะ ทันทีที่เธอพูดจบก็ก้มลงกราบเท้านางผินและนายดำทำให้สองผัวเมียพ่อแม่บุญธรรม ถึงกับร้องไห้ซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง นายเศรษฐีเกื้อกับบุตรชายที่นั่งอยู่ในรถตู้ เห็นนางแดงน้อยได้กระทำกับพ่อแม่แท้ๆและพ่อแม่บุญธรรมเช่นนี้ ทั้งสองก็ตื้นตันใจ สองพ่อลูกกอดกันซาบซึ้งใจที่แดงน้อยนั้นเป็นคนดี หญิงงามกำพร้าที่ไม่เคยลืมพระคุณพ่อแม่แท้ๆ และไม่เคยลืมบุญคุณของพ่อแม่บุญธรรมเลย ทันทีที่พ่อแม่ของแดงน้อย พูดคุยกับเธอจนจบ นายเกลือกับลูกชายของเขาก็ลงมาจากรถตู้ แล้วเดินเข้ามาหาพ่อแม่บุญธรรม และพ่อแม่แท้ๆของแดงน้อย พร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า ถ้าผมจะถือโอกาสนี้ขอโอกาสพ่อกับแม่ได้ศึกษาดูใจกับแดงน้อย จะได้หรือไม่ครับ ผมรู้สึกว่าผมรักแดงน้อยเข้าแล้ว จริงๆลูกชายของผมเองเขาก็อยากให้แดงน้อยมาเป็นแม่อีกคนของเขาไม่ต่างกัน ใช่ครับน้าแดงน้อย น่ารักใจดี ไม่เคยดุผมเลย แถมสอนให้ผมเรียนเก่ง ตอนนี้ผมเก่งมากขึ้นเลยครับคุณตาคุณยาย พ่อแม่ของแดงน้อยก็ปลื้มปิติยินดี ไม่ว่าจะได้ยินใครพูดถึงบุตรสาวของตนนั้น ก็มีแต่คนพูดในสิ่งดีๆ เพราะแดงน้อยนั้นเป็นคนดีจริงๆ ผินเอ้ย ไอ้ดำเอ้ย ข้าสองคนผัวเมีย ต้องขอบใจเอง ที่เลี้ยงลูกข้าให้เป็นคนดีได้ ลูกข้ามีทุกวันนี้ก็เพราะเองสองคนผัวเมีย ข้ามาอยู่ที่นี่กันได้ไม่นานหรอกนะ จะต้องกลับไปต่างแดนแล้ว นานๆทีอาจจะได้กลับมาเยี่ยมเยียนลูก กับเองสองคนผัวเมียใหม่ ข้าฝากลูกของข้าด้วยนะ แดงน้อยก็เป็นลูกของเองทั้งสองคนเหมือนกัน เองไม่ต้องขอบอกขอบใจอะไรหรอกนางช้อย ไอ้ดำเอ้ย แดงน้อยก็เป็นลูกข้าสองคนเหมือนกัน ข้าก็รักไม่ต่างจากลูกหรอก แดงน้อยมันเป็นเด็กน่ารัก ข้ารักมาก แล้วข้าก็นึกไม่ออกเลยว่า หากวันใดที่ลูกแดงน้อยไม่อยู่กับข้า ลูกตัดสินใจไปอยู่กับเองสองคนผัวเมีย จิตใจของข้าก็คงจะคิดถึงลูกน่าดูเลยล่ะ แต่ก็กระนั้นแหละ ลูกแดงน้อยเป็นลูกของพวกเองนี่นะ พวกข้าไม่คิดอยากจะตู่เอาลูกของพวกเองมาเป็นลูกตนเองหรอก แค่ได้เลี้ยงดู พวกข้าก็ดีใจมากแล้ว เองไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ แดงน้อยจะอยู่กับแม่ผินกับพ่อดำนะจ๊ะ แดงน้อยรักที่นี่ รักบ้านหลังนี้ แล้วแดงน้อยก็รักคุณเกื้อและน้องแต้มด้วยนะคะ แดงน้อยพูดเขินๆอายๆ แท้จริงแล้วในใจของแดงน้อยนั้น ก็แอบรักคุณเกื้อมานานแล้ว ทั้งสองเมื่อได้รู้ความในใจซึ่งกันและกัน คุณเกื้อนั้นก็ไม่รีรอใจ ไม่รอช้าที่จะได้เอ่ยกับพ่อแม่ของแดงน้อย ทั้งพ่อและแม่แท้ๆ และแม่บุญธรรมไปว่า ถ้าผมจะไม่ขอศึกษาดูใจแดงน้อย แต่จะขอแต่งงานจะได้ไหมครับ พ่อแม่ ผมคิดว่า ผมศึกษาดูใจแดงน้อย ตั้งแต่วันแรกที่แดงน้อยเข้าไปทำงานที่บ้านของผมแล้ว และผมก็มั่นใจแล้วว่า เธอเป็นคนดี และจะเป็นแม่ที่ดีของน้องแต้ม ลูกของผมได้อย่างแน่นอน ในที่สุด แดงน้อยกับคุณเกื้อ ต่างคนต่างแอบรักกันมานานนม แต่ไม่มีใครกล้าที่จะพูด และกล้าที่จะแสดงออกให้ต่างฝ่ายต่างรับรู้ พ่อแม่ของแดงน้อยก็ยินยอมพร้อมใจ และยินดีอย่างยิ่งที่ได้คุณเกื้อมาเป็นลูกเขย นายดำกับนางผิน ก็ได้พูดกับแดงน้อยว่า ดีจริงๆเว้ย ลูกสาวจะได้แต่งงาน ไม่ต้องรีบเร่งให้ลูกมีหลานให้ ข้าก็ได้มีหลานให้เชยชม <laughs> หลานที่นายดำหมายถึงนั้นก็คือน้องแต้ม ลูกของคุณเกื้อนั่นเอง ทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตของคู่รักกัน และแดงน้อยนั้นก็เป็นแม่เลี้ยงที่ดีของลูกนายเกื้อ และเป็นภรรยาที่ดี รวมถึงตัวเธอนั้น ก็เป็นลูกสาวที่ดีของพ่อแม่แท้ๆ และของพ่อแม่บุญธรรม ในที่สุด ความใฝ่ฝันการรอคอยของแดงน้อย บทสรุปในตอนท้ายนั้น ชีวิตของเธอก็ได้สมหวังทั้งความรัก และความฝันที่เธอวาดเอาไว้ว่าสักวัน เธอจะได้พบหน้าพ่อแม่แท้ๆนั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีกำลังใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ